titaree xiaowang789 สวัสดีค่ะ ว่ากันว่าเวยป๋อ Vision Conference จะจัดขึ้นที่กรุงปักกิ่ง ในวันที่ 5 ธันวาคมที่จะถึงนี้ และมีทอสเป็นผู้สนับสนุนหลัก ในขณะที่เสี่ยวจ้านเป็น Global Brand Ambassador ระดับโลกของทอส และในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าทั้งละครและตัวละคร 3 เรื่องของเซียวจ้าน ก็ไม่มีใครที่จะสามารถแซงได้ แล้วงานนี้จะไม่มีเซียวจ้านได้อย่างไร อย่างไรก็ตาม เราก็ไม่รู้ว่าในตอนนั้น บทบาทของก๊วยเจ๋งจะเสร็จสิ้นการถ่ายทำหรือไม่ และเซียวจ้านจะสามารถเข้าร่วมได้หรือไม่ ดังนั้นเรายังคงต้องตั้งตารอลุ้นกันต่อไปนะคะ ภาพวาด Graffiti Wall ของเซียวจ้านกุชชี่นั้นโด่งดังมาก ทำให้ผู้คนมากมายเดินทางไปเช็คอินที่นั่น ซึ่งได้ทำให้เศรษฐกิจแถวนั้นพรั่งพรายมาก แม้แต่เจ้าของร้านอาหารที่อยู่ใกล้กับเซี่ยงไฮ้ตี๋กวง ยังเรียกเซียวจ้านว่าเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่ง พวกเขาบอกว่านับตั้งแต่มีการติดตั้งกำแพงโฆษณาของเซียวจ้าน ผู้เยี่ยมชมก็มาที่นี่อย่างต่อเนื่อง นี่คือเอฟเฟกต์ของเซียวจ้าน มีรายงานว่าเนื่องจากเซียวจ้านกำลังยุ่งอยู่กับการถ่ายทำ แต่ก็มีการประกาศข่าวดีเกี่ยวกับเซียวจ้านทางออนไลน์อย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นละครโทรทัศน์ ธุรกิจการรับรอง หรือเวทีต่างๆ ข่าวดีก็กำลังมาทีละรายการ นอกจากนี้สื่อต่างประเทศในไทยยังได้ประกาศรายชื่อ 50 บุคคล ที่มีอิทธิพลมากที่สุดในโลกอีกด้วย เซียวจ้านถูกพบเห็นทุกที่ และชื่อเสียงของเขาที่ผู้คนกล่าวถึงก็คือซูเปอร์สตาร์ อิทธิพลและการยกย่องที่เกี่ยวข้องกับเขาเป็นไปโดยไม่ต้องบอกกล่าวสำหรับเซียวจ้าน เซียวจ้านได้รับรางวัลใหม่ๆ บ่อยครั้ง และในครั้งนี้เขาเป็นดาราจีนเพียงคนเดียวที่อยู่ในรายชื่ออีกด้วย หน้าหนาวได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว และราคาเสื้อแจ็คเก็ตดาวน์ก็พุ่งสูงขึ้น ดันตลาดเสื้อโค้ททหารให้กลายเป็นที่นิยมมากขึ้น จริงๆ แล้วเสื้อโค้ททหารนอกจากจะบางและเบาแล้ว ยังให้ความอบอุ่นและกันลมได้ดีกว่าอีกด้วย ดาวน์แจ็คเก็ตมีตามท้องถนนนับไม่ถ้วน แฟชั่นกลับชาติมาเกิดอีกครั้ง และสิ่งที่ผู้คนให้ความสนใจ และหันกลับมาดูมากที่สุด เกี่ยวกับเสื้อโค้ททหาร และคนที่เป็นต้นแบบที่งดงามในปัจจุบัน ได้แก่ แอนดี้หลัว เสื้อโค้ททหารของเซียวจ้าน และหนีหนีนั้น ได้รับการยอมรับว่าดูอินเทรนด์มากที่สุด ลำนำกระดูกหยกของเซียวจ้านจะออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ ว่า Satellite TV ของญี่ปุ่น และยังได้ออกอากาศทาง Netflix ทั่วโลก การจดจำใบหน้าทั่วโลก รอบที่ 2 ของลำนำกระดูกหยกได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ในขณะเดียวกัน ลำนำกระดูกหยกจะออกอากาศทางสถานีเคเบิลทีวีกัมพูชา CTV 8 HD อีกด้วย ในเดือนเมษายนของปีนี้ CTV 8 HD ยังได้ออกอากาศละครทีวีเรื่องตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานและลำน้ำกระดูกหยกกำลังจะออกอากาศทาง PPCTV 8 ในกัมพูชาเร็วๆนี้ ก่อนหน้านี้ CTV 8 ยังเคยออกอากาศละครทีวีหลายเรื่องที่นำแสดงโดยเสี่ยวจ้าน เช่น The Wolf หมาป่าจอมราชัน ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน และเฉินชิงลิ่ง นอกจากนี้ The Wolf หมาป่าจอมราชันกำลังจะออกอากาศทาง PPCTV ช่อง 10 อีกด้วย แสงส่องรักข้างกายกำลังอุ่นเครื่องล่วงหน้า เพื่อจะออกอากาศทางช่อง PCTV หรือ PPCTV อบอุ่นใจและอุ่นเครื่องมานานแล้วจริงๆ อิทธิพลทางภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ในต่างประเทศของเซียวจ้านนั้น ยิ่งใหญ่มากๆค่ะ ลำน้ำกระดูกหยกจะออกอากาศทางช่อง WOW Satellite TV ซึ่งเป็นช่องเสียเงินสมัครสมาชิกเพื่อดู ตารางต่างประเทศถูกกำหนดไว้อีกแล้ว โดยจะออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ญี่ปุ่น ของ WOW Satellite TV ในวันที่ 4 มกราคมปีหน้า ในเวลา 20 นาฬิกา และจะออกอากาศ 2 ตอนทุกคืนของวันพฤหัสบดี ว่ากันว่าเฉินถิงลิ่งได้ออกอากาศทางสถานีนี้อีกด้วย และหลังจากทำเงินได้มากมาย ก็ยังจัดทำคอนเสิร์ตซิมโฟนีอีกด้วย ลำน้ำกระดูกหยกและหมาป่าจอมราชันของเซียวจ้านจะออกอากาศทางช่องสตาร์ในญี่ปุ่นเร็วๆนี้ เนื่องในโอกาสการออกอากาศของลำน้ำกระดูกหยก เว็บไซต์อย่างเป็นทางการระบุว่า เพื่อเป็นการรำลึกถึงการออกอากาศผลงานใหม่ของเซียวจ้าน ผลงานอื่นๆของเขาก็จะออกอากาศทางช่องว้าวตามมาอีกด้วย ซึ่งให้ความรู้สึกเหมือนว่าเป็นผลงานซีรีส์พิเศษของเซียวจ้าน ในวันที่ 27 ธันวาคม Fantasy Journey ของเซียวจ้านจะออกอากาศครั้งแรกในญี่ปุ่น และคุณคือคำปฏิญาณแห่งรัก ก็จะออกอากาศในญี่ปุ่น ในเดือนมกราคมปีหน้าอีกด้วย เซียวจ้านได้รับความนิยมมากในญี่ปุ่น นอกจากนี้ ศูนย์การบินและอวกาศ กวนกวนไทหุย ได้เลือกแสดง BGM โดยได้ใช้เพลงของเซียวจ้าน The Young Man Riding a Horse เป็นเพลงประกอบละครเรื่องตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน ซึ่งเป็นเพลงที่เจ้าหน้าที่ระดับสูงได้ใช้บ่อยมากในช่วงนี้ เพื่อโปรโมทการท่องเที่ยวของจีน และอื่นๆ เนื้อร้องนั้นไพเราะและกินใจมาก ไม่ว่าจะยากแค่ไหนก็ตาม ทุกอย่างเป็นอันตราย แต่ก็มีไฟอยู่ในใจเสมอ เซียวจ้านร้องเพลงเพราะมากๆค่ะ ถ่ายทอดพลังเชิงบวก และให้ความรู้สึกฮึกเหิมอย่างมากค่ะ เมื่อเร็วๆนี้ เซียวจ้านได้หยุดงาน 2 วัน เพื่อถ่ายทำวัสดุใหม่ที่เซี่ยงไฮ้ และเมื่อไม่กี่ปีก่อน เซียวจ้านได้บอกว่าเขาไม่กล้าถ่ายเซลฟี่ด้วยกล้องในโทรศัพท์ แต่ในตอนนี้เซียวจ้านได้เซลฟี่ด้วยกล้องหน้าของ Apple แล้วถ่ายรูปใบหน้าของเขา เมื่อเขาถ่ายรูป เขาได้โพสต์ทันที มุมนั้นเป็นแบบสุ่ม และภาพสดจะถูกส่งถึงผู้ชมโดยตรง โดยไม่ต้องแต่งหน้า ผิวหน้าของเขาละเอียดอ่อนและอ่อนเยาว์มาก เมื่อพิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้ว นี่คือคนที่ถ่ายภาพกลางคืนที่ผ่านการทำงานหนักและเดินทางอย่างต่อเนื่อง ใครจะนอนดึก แต่มีผิวลื่น และเปล่งประกายได้เหมือนเสี่ยวจ้านได้ ใบหน้าของเขาสดใส เหมือนได้รับการพักผ่อนอย่างเพียงพอ แต่จริงๆ แล้วเขายุ่งมาก และทำงานแทบไม่ได้หยุดพักแต่อย่างใด และในวันนี้พี่ปานก็ต้องขอขอบคุณมากๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ